สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกช้องนางกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกช้องนางของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านข้าง และด้านหลังค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา TW นะคะ เป็นเบอร์ 2 ค่ะ เราก็เลือกใช้เป็นสีม่วงขอบทองนะคะ สวยงามมากเลย ตัดออกมา4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตรค่ะ เตรียมกรรไกร และเหรียญบาทเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่มีลายนะคะ เราจะหันด้านมีลายเนี่ยแหละค่ะ แล้วพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรนี่นะคะ จะได้แบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็พับให้เป็นรอยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นจะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาก่อน2เส้นนะคะ ให้ด้านสั้นค่ะ อยู่ด้านหน้า แบบนี้เลย นี่คือเส้นที่1นะคะ เส้นที่2คือเส้นนี้จะเอามาคล้อง นี่นะคะ คล้องไปที่เส้นที่1ค่ะ ต่อไปเส้นที่3 คล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้นะคะ เส้นที่4 จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1ค่ะ ลอดไปเลย จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงเข้าไปนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4จากนั้นดันเข้าไปค่ะ แล้วดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย จากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็น สั้นและยาวแบบนี้นะคะ เราจะใช้เส้นสั้นที่อยู่ด้านหน้าค่ะ พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ ข้างล่างขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือเราจะนำมาลอดช่องนะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นไม่ให้หลุดค่ะ จะได้ ในทรงลักษณะแบบนี้ดึงให้กระชับ แล้วก็หันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะมีริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ที่ช่อง เขาจะมีช่องทั้ง4ช่องเลยค่ะ เราจะลอดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลอดให้ครบทั้ง4เส้น พอครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะหันมาด้านนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบน พับริบบิ้นไปด้านหลังขวามือแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราจะพับลงมาอีกรอบค่ะ ให้ขนานกับสี่เหลี่ยม จากนั้นปลายของเขาค่ะ จะโค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วเสียบเข้ากับช่องด้านข้างคือตรงนี้ พอเสียบได้แล้ว ริบบิ้นก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบน ทีนี้เราก็ดึงค่ะ จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เล็กๆอยู่ข้างๆของสี่เหลี่ยม ทีนี้เลื่อนมาเส้นที่2พับริบบิ้นไปด้านหลังทางขวามือ เหมือนเดิมเลยค่ะ พับลงมาโค้งปลายแล้วก็เสียบด้านข้าง เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่ เห็นไหมคะ เส้นข้างหน้านี้ เราจะพับลงมาข้างล่างนะคะ แล้วจะพับริบบิ้นเส้นด้านหลังค่ะ พับเหมือนเดิมเลย พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำตัวเกสรด้านในค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างล่าง คือเส้นนี้นะคะหยิบขึ้นมาเป็นเส้นที่1ถือเอาไว้ ต่อไปค่ะ เส้นที่2คือเส้นนี้ เอาไปทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คือเส้นนี้นะคะ ทับเส้นที่2แบบนี้ ส่วนเส้นที่4อยู่ข้างหลังค่ะ เราจะเอี้ยวมาทับ เส้นที่3จะได้ริบบิ้นในทรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะทำมือขวาแบบนี้ค่ะ แล้วจับไปที่ริบบิ้น รวบริบบิ้นไปทางขวาแบบนี้นะคะ1รอบ 1รอบคือไปชนตรงข้างล่างของ ริบบิ้นเส้นที่4ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น1รอบ เราจะม้วนต่อไปให้เป็น ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือรอบครึ่งค่ะ พอได้แบบนี้ก็รวบริบบิ้นข้างล่างนะคะ ไปทางซ้ายมือ จากนั้นก็จะดึงริบบิ้นออกมา1เส้นค่ะ แล้วก็ ดึงริบบิ้นนะคะ ให้เป็นทรงลักษณะแบบนี้ คือโค้งให้เป็นแบบนี้ค่ะ มาด้านหน้า แล้วเสียบ นะคะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้ ต่อไปเส้นที่2นะคะ ดึงออกมา แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เสียบเข้าไปเป็นกลีบที่2นี่นะคะ เราก็จะจับ กลีบไล่ไปให้ถึงเส้นที่4เลยค่ะ พอเราได้4กลีบแล้วนะคะ เราก็มาดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็ให้กลีบเท่ากันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับให้สวยงามด้วยค่ะ ก็จะได้กลีบด้านใน ต่อไปกลีบด้านนอกนะคะ โค้งปลายไปด้านหลังค่ะ แบบนี้เลย แล้วเสียบเข้ากับช่องด้านหลังของกลีบหน้านะคะ นี่ค่ะ ปลายก็จะมาทะลุด้านหลัง นะคะ ตรงนี้ก็ทำให้มันเป็น ทรง แหลม กลมๆนะคะ คือทำไปเราก็จัดริบบิ้นไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ จัดริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ให้เขาเป็นกลมๆ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ เราก็มาดูว่ากลีบ สวยเท่ากันหรือยัง ถ้ายังไม่สวยยังไม่เท่ากันก็ดึงให้เท่าๆกันค่ะ เพื่อความสวยงาม แต่ถ้าสวยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการตัดริบบิ้นที่อยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าเกิดว่ายาวเราก็สามารถเสียบ แต่ว่าเราเสียบไม่ได้เพราะว่าเขาสั้นเท่าๆกันเลยนะคะ เราก็มาตัดริบบิ้นออกดีกว่าค่ะ เราก็ได้ดอกช้องนางซึ่งสวยงามมาก เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นสีม่วงขอบทองนะคะ ทำให้ดอกไม้ของเราดูหรูหราขึ้น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกช้องนางของเรา